สวัสดีครับวันนี้ เราจะพา มาเยี่ยมสุสานทหารพันธมิตรดอนรัก เขียนไว้ว่าเป็นสุสาน เชลยศึกสัมพันธมิตรที่เสียชีวิตในระหว่างการสร้างทางรถไฟสายบานาไปพม่าในสงครามโลกครั้งที่2มีเนื้อที่กว้าง ขวางตกแต่ง ไว้อย่างสวยงามพร้อมจารึกคำไว้อาลัยไว้ด้วยบรรจุศพเชลยศึกจำนวน 6,982 ศพนะครับ นี่ครับบริเวณ ข้างหน้านะครับติดกับถนนนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่คือ บรรยากาศข้างในครับ ก็มีผู้คนมาเยี่ยมชม จำนวนมากนะครับ นี่ครับที่เห็น นี่ครับ ใครมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถ มาเยี่ยมชมได้นะครับ สงบ ร่มเย็นครับ เปิดให้ คนทั่วไปสามารถเข้าไป เยี่ยมชมได้ นี่ครับ ถึงแม้ว่าสงครามโลกครั้งที่2จะผ่านมา นานแล้วนะครับ แต่ก็ นี่คืออนุสรณ์สถานนะครับกับ ผู้ที่เสียชีวิตไป ก็ถือว่าเป็นการไว้อาลัยนะครับ วันนี้ที่ผมมาก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับเวลาก็ช่วง 4 โมงกว่าครับ <coughs> นี่ครับ นี่ อย่าพาไปดูนะครับ ตรงนี้ก็เขียนไว้ว่า 1942 1945 ขอลึกถึงทหารบกทหารเรือชาวเนเธอร์แลนด์กว่า 3,000 คนที่เสียสละ และอุทิศชีวิตในระหว่างการเป็นเชลยสงครามถูกบังคับให้ก่อสร้างทางรถไฟไป พม่าและก่อสร้างอื่นๆระหว่างปีพ.ศ. 2585 ถึง 2485 ถึง 2488 นะครับ ดังนี้ครับ ก็ นี่ครับ เราก็จะพามาดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าครับ กฎระเบียบในการเยี่ยมชมนะครับ ตามนี้เลยครับ หากใครที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแผ่นป้ายนะครับ เขียนไว้ ครับ ก็การเข้ามานะครับ ชัดเจนครับ การเข้าสถานสงครามนี้ฟรี ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ด้านในนะครับของสุสาน ก็เป็นพื้นที่หลายไร่ครับ ผมดูแล้ว ก็มีจำนวนหลุมฝังศพนะครับ เรียงรายจำนวนมากนะครับ ข้างหน้าก็เป็นไม้กางเขนนะครับ หากใครมีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ